คือคุณณัฐพรเนี่ยเป็นอดีตที่ปรึกษากระทรวง
ครับ
ซึ่งอดีตปลัด
ครับคุณสุทธิพงษ์จินจุนเจริญนะครับ
แต่งตั้ง สอนนั้นหรือเปล่า
นะครับ
นะไม่รู้นะแต่ว่า อันเนี้ยก็ว่าไปแต่ว่าเราจะเห็นอากัปกิริยาของคุณอนุทินคราวนี้เนี่ย เรียกว่าแรงปกติคุณอนุทินเป็นคนชอบเล่นพูดเล่นพูดหัวนะแต่คราวนี้ไม่มีเลย
แรง ใช่ครับ
รู้สึกดูเดือดร้อนเลย
ครับ ร้อนร้อนครับ
ร้อนเลยเพราะถูกกล่าวหาอย่างนี้นะครับก็ว่ากันตอนนี้หนูแมวปะทะกัน
ครับ
ก็ต้องได้เลือดอะ
ครับ
ได้เลือดนะครับแต่ขณะที่นักข่าวก็พยายามถาม คุณชัยชนกชิดชอบนะซึ่งเป็นเลขาธิการพรรค
ครับ ครับ
ว่าไงฮะ
แกไปออกงานนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่แกปรากฏตัวกับสื่อและมาให้สัมภาษณ์นะครับ
ครับ หลังหลังจากที่โยนระเบิดเรื่อง entertainment นะนะ
หลังจากที่ไปประกาศกลางสภา ข่าวที่กลางสภานะครับแกบอกว่าไม่ให้ราคาครับน้ำจะท่วมอยู่แล้ว
ครับ อืม อืม
และถ้าไม่ใช่เรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่ามาถามผมผมไม่มีเวลาให้ครับ
ครับ น้ำจะท่วมพรรคภูมิใจไทยเหรอหรือไง
ครับฝนนี้ฝนตกครับน้ำท่วมเยอะอ่า
อ๋อฝนตกน้ำจะท่วมพรรคภูมิใจไทยหรือเปล่าขณะที่ทันทีพอหัวหน้าพรรคบอกว่าจะฟ้อง
นะครับ อืม ครับ
มาเลยโฆษกพรรคว่าไงฮะ
ใช่ครับคุณแนนบุญธิดาสมชัยนะครับ
อืม
อบอกว่าวันนี้พรรคภูมิใจไทยจำเป็นต้องออกมาปกป้องตนเองจากการใส่ร้ายบิดเบือน
อืม ครับ
จากผู้ไม่หวังดีจึงขอขอใช้สิทธิ์ดำเนินคดีตามกฎหมายกับคุณกุสุมานวตีครับ
ครับ อ่ะขณะที่ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะซึ่ง
ครับคุณนภินทร
อยู่ในชื่อที่ถูกกล่าวหา
ครับ
นะว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องการฮั้วสวนภินทรศรีสันพางว่าไงครับ
ครับ บอกว่าไม่กังวลเลยครับ
อืม
บอกว่าถ้ามีหมายมาก็พร้อมไปชี้แจงเชื่อมั่นในข้อเท็จจริงชี้แจงได้แน่นอน
อืม ครับ
เรื่องการพูดคุยโทรศัพท์ผมรู้จักคนเยอะไม่ได้หมายความว่าต้องคุยเรื่องนี้ชี้แจงได้ว่าคุยอะไรและไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงอะไรมาเชื่อมโยงครับ
อืม ครับ และก็อีกท่านหนึ่งนะซึ่งบอกว่าในชื่อมีพอพานแต่ไม่รู้พอพานคนนี้หรือเปล่า
ครับ ครับอืม
พิพัฒน์รัชกิจประการบอกว่า
ครับ ก็คือพูดไปถึงเรื่องของการเหมือนกับว่าเป็นการทะเลาะกันระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินแกบอกว่าไม่เคยทราบว่าพรรคสีแดงจะมาทำร้ายพรรคสีน้ำเงิน
ยังไงครับ ทะเลาะกัน อืม อ่า
เพราะการร่วมรัฐบาลได้ต้องพูดคุยกันอาจเป็นการเสี้ยมให้แตกแยกครับ
อ่าไม่เสี่ยมฮะของของจริง
ครับ
นะเพราะว่าเออต้องบอกงี้ท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์เราอะติดตามการเมืองมายาวนานนะ
ครับ
อ่าก็ต้องบอกว่าตอนนี้รู้ว่าเกมเล่นกันทั้งสองฝั่ง
ครับ
เล่นกันทั้งสองฝั่งฝั่งแดงก็เล่นฝั่งน้ำเงินก็เล่น
คือไม่ใช่เล่นฝ่ายเดียว
ไม่ได้เล่นฝ่ายเดียว
ครับ
แล้วก็เหมือนฝั่งน้ำเงินจะเล่นก่อนด้วยซ้ำนะ
ครับ
ถ้ามองถ้าผมมองในฐานะคนที่ติดตามการเมืองเนี่ยนะ
ครับ
ทีนี้เมื่อกี้คุณหนูอนุทินบอกว่า
ครับ
ไอ้ที่เขาเซ็นประกาศไว้ตั้งแต่ ก่อนนู้นแล้วก่อนเลือกตั้งสวบอกห้ามยุ่งเนี่ยทำไมสื่อไม่ลงเมื่อกี้เปิดเผยเรื่องของคำให้สัมภาษณ์แล้วนะเพราะฉะนั้นมามาดูประกาศเขาหน่อยนะ
ครับ ใช่ครับ ครับนี่ประกาศนะครับบอกว่า
ห้ามมายุ่ง
เนี่ยฮะเป็นลงนามโดยคุณอนุทินเลยนะครับเมื่อวันที่สามสิบเมษายนปีหกเจ็ดคือก่อนที่จะมีการเลือกสวนะครับ
อืม ครับ ก่อนก่อนเลือกอ่า ห้ามไปยุ่ง
เป็นห้ามกระทำการด้วยวิธีการใดๆในการเลือกสมาชิกวุฒิสภานะครับ
อ่า
ยกกฎหมายกฎหมายอะไรมาชัดเจนครับ
อ่า แต่ผมบอกพี่ก๊อฟอย่างนี้นะ
ครับ
ประกาศคือประกาศ
ครับ
มันอยู่ที่พฤติกรรม มันอยู่ที่พฤติกรรมและหลักฐานว่ามีคนในพรรค
อืม
ของภูมิใจไทยเกี่ยวข้องหรือไม่
ครับ
ท่านลงประกาศคนลูกพรรคไม่เชื่อกรรมการบริหารพรรคท่านอื่นไม่เชื่อ
อืม ครับ
และพอเป็นกรรมการบริหารพรรคท่านอื่นเนี่ยไม่เชื่อประกาศของท่านไปกระทำแล้วเขาจับได้เนี่ยโทษถึงยุบพรรค
อืม ใช่ครับ
นะ
อืมทีนี้มันก็ต้องไปไปพิสูจน์ว่าเชื่อหรือไม่เชื่อทำในนามพรรคหรือไม่อะไรอย่างนี้นะครับก็ว่ากันไป
เพราะว่า อ่าไปพิสูจน์กัน อ่า อ่า ไม่ได้บอกว่าประกาศของท่าน แล้วบอกว่าเออมันแก้ทุกอย่างได้
แล้วจะป้องกันได้ทุกอย่างมันไม่ใช่ฮะ
ไม่ได้ ไม่ได้นะมันไม่ใช่อาญาสิทธิ์ที่บอกว่าฉันจะไม่ผิดแล้วฉันประกาศเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้างั้นเนี่ยทุกคนก็ออกประกาศว่าห้ามกระทำอย่างนี้อย่างนี้แต่พอ
อืม ครับ
กรรมการบริหารหรือใครไปทำมันผูกพันนะ
อืม
นะครับอันนี้ต้อง มีบางอาจ <laughs> สอนจระเข้ว่ายน้ำ
ครับ
นะฮะแต่จำเป็นต้องพูดไม่งั้นท่านพูดด้านเดียวนะ
ครับ
ผมก็ต้องพูดให้ว่าจริงๆเนี่ย ในอะไรนะเวลาเรา ไอ้บริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็แบบมีประกาศยืนยันมี เรื่องการทำเรื่องการต่อต้านคอร์รัปชันแต่ยังคอร์รัปชันก็มี
ครับอืมใช่ครับ
หรือแม้กระทั่งท่านเนี่ยพวกท่านเนี่ยนะไม่ได้หมายถึงท่านคนเดียวถวายสัตย์ปฏิญาณว่าจะทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแต่เห็นทุจริตกันเยอะ
ครับ อืม
แปลว่าอะไร
ฉะนั้นมันต้องดูที่พฤติกรรม
ถูกต้องนะฮะอ้าวคุณอนุทินบอกว่าไงถ้ามีหมายเรียกคนในคนนอกของ
ครับ
ฮั้วสว
ครับเขาเขาก็บอกว่าเขาจะใช้อ่า
ประกาศเนี่ยนะ
ประกาศอันเนี้ยไปชี้แจง
ก็ผมบอกแล้วมันไม่ได้นะคุณอนุทิน
ครับครับครับ
มันไม่ใช่เขาเอาพฤติกรรมนะเพราะประกาศแล้วมันจะเป็นบริสุทธิ์ผุดผ่องมันไม่ใช่อะนะหรือพี่ก๊อฟว่าใช่
อืม ครับ อ่ะ <laughs> ไม่ครับ
<laughs>
อ่ะทีนี้เราก็ไปดูเกมยุบภูมิใจไทยคือเขาก็ยังประเมินในพรรคของเขาเองนะครับว่ายังอีกไกล
อืม นะ ครับ อืม
นะฮะมันแล้วก็ไม่ง่ายนะครับเพราะว่า
อืม
ถ้าสำนักงานเลขาธิการกกตอันนี้ที่คุณแสวงบุญมีเป็นเลขาอยู่เนี่ยครับไม่เร่งรัดนะครับก็ไม่แบบไม่ยุบพรรคแบบติดเทอร์โบอ่ะก็ยังอีกนาน
ครับ ไม่ไม่ไม่เหมือนพรรคส้ม
<laughs> ยังอีกนาน
ทีนี้ถ้าไม่เร่งรัดและไม่ทำเนี่ย
ครับ
คุณแสวงก็อาจจะโดนหนึ่งห้าเจ็ด
อืม
เพราะเขาจะมาตรฐานพรรคส้มเนี่ยไปร้องคุณ
ครับ ครับแล้วเขาบอกว่าพรรคภูมิใจไทยเคยโดนยื่นยุบมาแล้วครับแต่รอดมาได้
อ่า อ่ารอดมาได้
นี่เราก็เลยไปย้อนดูนะครับ
อ่า
ตอนนั้นเนี่ยนักร้องนี่คือตัวใหญ่ๆหมดเลยนะครับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์คุณภัทรพงศ์สุภักษรคุณศรีสุวรรณจรรยาคุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรครับ
อ่า อืม อืม
ไปยื่นเรื่องการรับบริจาคเงิน
อืม
จากนายเอคือคุณสุภวัฒน์เกษมสุดซึ่งศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าเป็นนอมินีของคุณศักดิ์สยาม
ครับ อ๋อ ครับ อ่า
นะฮะบริษัทศิลาชัยบุรีรัมย์และก็ห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่น นะฮะ
ยังยังไม่รอดนะ
ครับ
คดีนี้เนี่ยยังค้างอยู่
ครับไม่จบใช่ไหม
เพราะอะไรรู้ไหม ยังไม่จบมันต้องไปพิสูจน์ใหม่
ครับอืม
ว่าเ, เงินนั้นเนี่ยซึ่งเป็นโนมินีเนี่ยได้มาด้วยการทุจริตหรือไม่
อืม
ถ้าพิสูจน์ว่ามีการทุจริต
ครับ
ไปได้งานของกระทรวงคมนาคมและทุจริตมาเนี่ยและเอาเงินเหล่านั้นไปบริจาคเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีการพิสูจน์เรื่องโนมินีไงและไม่พิสูจน์เรื่องที่มาของเงิน
ครับ
นะอย่าเพราะว่ามันยังไม่รอดนะ
ครับฉะนั้นอันนี้ต้องทำความเข้าใจท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่า
ครับ
คดีนี้ยังไม่ได้ไปถึงศาลนะครับศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ยกคำร้องนะครับคือจบแค่ที่ชั้นกกตนะครับ
ยัง ยัง คือเขาร้องว่าอันนี้เป็นโนมินีหรือไม่ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าโนมินี
ครับอ่า ครับ
ทีนี้ยื่นไปปปชนานแล้ว
ครับ
ปปชก็ทำงานแบบ อะไรก็ไม่รู้
ครับ
นะเป็นปีแล้วนะ
ไปเรื่อยๆ
อ่าซึ่งอันนี้ต้องร้องนะว่าปปชอย่าทำงานแบบเสียข้าวสุกนะ
<laughs> อ่า ครับอืม
แบบเปลืองข้าวสุกมากไม่ทำเรื่องที่ทั้งที่มันง่ายแล้วเนื่องจากว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ว่าเป็นโนมินี
อืม
แล้วคุณยังไง
ครับ
คุณไม่ทำอะไรเลยเงียบฉี่
ครับ อ่า
เนี่ยต้องบอกเงี้ย
ทีนี้ทางทางนี้เขาก็ไปร้องก็เลยอ่าใช้แค่ข้อมูลที่เท่าที่มีอยู่ของกกตเลขาธิการกกตก็เลยบอกว่าข้อมูลยังไม่ชัด
อ่ะ ถูก เนื่องจากว่าอย่างนี้ ศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้พิสูจน์เรื่องว่าเส้นทางเงิน
ครับ อืม
ปปชต้องไปพิสูจน์ว่ามันมีการคอร์รัปชันไหม
ครับ อืม
นะ
ใช่ครับ
ถึงจะบอกแล้วก็ย้อนกลับไปที่ศาลรัฐธรรมนูญกกตและศาลรัฐธรรมนูญอีกที
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญและกกตไม่มีหน้าที่พิสูจน์
ครับ
นะแต่ว่าถ้าปปช ทำงานสักหน่อยนะผมใช้คำนี้นะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ต้องกล่าวหาว่าปปชไม่ทำงานในคดีนี้
ครับครับ
จะมาบอกว่ามีคดีเยอะแยะอะไรเงี้ย คดีนี้มันง่ายมากแล้ว
ครับ เพราะว่าจริงๆศาลชี้มาเบื้องต้นแล้วนะครับ
ใช่ ศาลชี้แล้วว่าเป็นโนมินี
เป็นนอมินีครับ
นะง่ายมากแล้วนะครับ
ครับ
ทีนี้เอา แต่สวยังไม่จบนะเดี๋ยวมีอะไรลึกลับแต่ว่ามาเรื่องครม.
ครับ
ที่บอกว่ารอเวลาแล้ว
อืม
ตอนนี้ใกล้เข้ามาแล้ว
ครับ
พี่ก๊อฟว่ามีไหมเออผมว่ามี
มีครับมีแน่นอนนะครับ
มีแน่นอนนะฮะ
นะฮะ